อค่ะที่มาสนับสนุนบ้านหนองหัวงัวค่ะขอบคุณค่ะ ปีหน้าอยากให้มาอีกจ้า
ไปแล้วคุณยายอ่าอาจจะคนเนาะอ่ะคุณแม่ไอ้แม่ใหญ่เฮาอ่ะคุณแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาสนับสนุนโรงเรียนบ้านหนองงัว ปีหน้าก็มาอีกปีฮื้อปีต่อไปทุกปีเลยมาทุกปีทุกปีใจหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยแม่ใหญ่เฮาเว้าหวานหวานเพิ่นสิกล้าคัดแม่ได้จังไดเนาะเพิ่นก็สิมาคือเก่านั่นล่ะ <laughs> แม่นบ่คะคุณพ่อคุณแม่นานขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ อ่าวินาทีต่อไปนี้แต่ดังๆอ่ะให้คุณยายอวยพรเนาะเอาเอาจ้ะ ค่ะให้คุณยายอวยพร
ขอให้หายทุกข์ฮ้อนอย่าลำบากใจกายเด้อขอให้สุขสดใสดังมโนที่หมายมุ่งดวงจิตอย่าสะได้ยากยุ่งทั้งหัวใจอย่าสะได้เหงางอมมีแต่ความเบิ่งแยงอย่ามีเศร้าต่อสี ไม่อย่ามีมาต้องมันอย่าของของตาอนาคตข้างหน้าสบายบ้างขึ้นกว่าคนเด้อพ่อใหญ่อ้วนเอ้ยแม่ปุ้ยเอ้ย ขามพลาเด้อพลาน้ำแข็งแรงด้วย ลำลำด้วยด้วย มาปีหน้ามาอีกปีต่อต่อไปกันมามา มามื้ออื่นมื้อมาอีกก็ได้
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็ ค่ะช่วงนี้ก็ขอให้คุณพ่อกล่าวจักหน่อยเนาะผู้ใดอย่าเพิ่งเสียงเด้อย่าเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับ มื้อนี้ก็ชุกละหุกจักหน่อยนะครับสำหรับหนองบัวน้อยพิชิงครับ ที่จริงครับ อ่าเฮา แผนแผนก็คือสิเลี้ยงโรงเรียนหนองบัวน้อยครับ บาดนี้ ลูกไผ่ได้ว่าโอ้ของมีก็มีคือกันว่าซั่น <laughs> ครับก็เลยต้องแบ่งมาครับมันก็ชุกละหุกความเป็นห่วงที่สุดก็คือเด็กน้อยว่าท่านกินข้าวครับแต่ว่า อ่า บุญกฐินครับมือวันที่สิบเจ็ด สิบแปดตุลาครับเฮาก็สิได้แบ่งปันมากขึ้นกันครับสิได้แบ่งปันครับช่วงนี้ครับ ก็มันสิหน่อยจักหน่อยครับเพราะว่าบ่ได้เตรียมพร้อมครับเอาไว้งวดงวดต่อต่อไปครับงวดต่อต่อไปก็สิดูแลทุกทุกบ้านครับทุกบ้านครับอ่ะ ให้พี่น้องได้รุ่นซะบาท
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณคุณพ่อมากค่ะอ้าวบัดที่นี่ฮอดเววิเววินาทีแห่งการเปิด อ่าณบัดนี้นะคะขอให้คุณแม่เปิดดูว่าผู้ใดเป็นผู้ใดทุน เอ๊ะถ่ายรูปหน่อยนะคะถ่ายรูปหน่อย อ่า อ่า
เปิดแม่ยาย
ถ้าคุณแม่ผู้ใด
เอาผู้ใดได้
ได้ได้ได้
ผู้ใดได้เอา เออ
ขึ้นทั้งเวทีเลยค่ะขึ้นทั้งเว ทีเลยไปรอที่เวทีเลยค่ะ
อ่า ครับ
ขอเชิญคุณแม่นั่งรอก่อนเลยนะคะคุณแม่ที่โชคดีขึ้นเวทีเลยค่ะอาจจะให้คุณพ่อขึ้นมอบรางวัลมอบทุน อาเชิญนั่งเลยค่ะ อ่าคุณแม่คุณลูกนั่งเลยนะคะนั่งก่อนได้ไหมคะ อ่าไปนั่งได้หนึ่งอ่าได้หนึ่งเชิญขึ้นเวทีเลยนะคะ มอบ จ้าจ้ายืนยืนด้านหน้าเลยค่ะ อ่าคุณแม่ที่ไม่ได้โชคดีเราก็ได้ทานข้าววันนี้ขอเรียนเชิญนั่งก่อนนะคะเราจะทำพิธีมอบทุนค่ะ อ่าคุณลูกมายืนกับคุณแม่เลยค่ะตอนนี้เราร่วมเป็นเกียรติมอบทุนการศึกษา จากจาก จากคุณพ่อ จรัสนะคะ ขอเรียนเชิญคุณพ่อและคุณแม่ค่ะมอบ อ่ามอบทุนอ่าคุณลูกมาครบหรือยังคะอภินันท์ไปไหนโอ้มาแล้วลูกชาย อ่าเดี๋ยวครบก่อนนะคะเอาเอาเอาทีละครอบครัวก่อนค่ะขึ้นมาขึ้นมาทีละครอบครัวก่อน เห็นไหมคะครอบครัวที่โชคดีเห็นไหมกล้วยพันล้านมาก็ได้ทุนนะคะ